สวัสดีค่ะ มากินข้าวนำกันเด้อมื้อนี้ตำบักหุ่งกับต้มหอย
อืม
หอยแม่ไข่
แซ่บบ่ยาย
อืม
เอออะไรล่ะจิ้ม
หัวมันไปไส
หลากินแล้ว
หัวเสีย อืมมาเพิ่น
เออ
แซ่บแหล้วเนาะแล้วแนวแซ่บ
เออ อืมนี่จี้กับปูว่าติ
อืม
อืม
มันดองมันไหมกระดองมันจำมันเนี่ยนะอืม
มัน อืม แม่นอุ้ยเป็นตาแซ่บเนาะ
อืมแซ่บปูยามนี้มันมัน
อืมอากาศก็เย็นสบายอยู่จ้ะพี่น้องแต่ว่า
สุกไปนี่
สุกแล้ว ถ้าปูดองอ่ะสุกแล้ว
อืม
อืมอืมของแซ่บพี่น้อง
อืม
กินยามใดก็แซ่บเนาะยายเนาะ
แม่น
เบิ่งตามเมนูแหน่เป็นหยังเพิ่นอู้เอาพู้นน่ะพู้นน่ะเออ
โอ้กระปูเดะนี่อืมอันนี้ไข่เต็มแท้อืม
อืมอืม
กินแต่น้ำอะตำบักหุ่ง
ก็สิบ่หยำตอนนำติยาย
มันเผ็ดอืมเห็นเปล่า
อืมใช่เออเมืองมันมันเนาะ
มันปูแบบ
อืมเอามาหายายมาครับเขาจะเอาข้าวเหนียว
จอมจอมกวน
อืม อืมพู้นน่ะพี่น้องเอ้ยมึง
อืมพี่ขาวมัน
พี่ขาวพะนะพู้นน่ะ
อืมพี่ขาวเห็นจะกลับมา
เออ เพิ่นมาอืมเพิ่นมาแบ่งขนมให้พี่ขาวแม่
อืม อืมเอามาป้อน
เออมาป้อนพี่ขาวพี่ขาวอ้วนอยู่แล้วก็อ้วนกว่าเก่าบัดทีนี้
มื้อนี้ใจดีเด้เอาขนมมาให้ตากิน
อืมอืมผักกาดดอกก็หวานเด้ยาย
หวานอยู่มันหลายเจ้าสิกินหยังแต่มัน
อืม
โอ้ถูกแก่ตัวนี้นะ
อืม
พู้นน่ะโอ๊ยกินบ่ได้
อืม
มันปูแซ่บ
หน้านี้มันแซ่บอยู่แล้ว
อืมอ๋อนี่ปูดองจ้ะ
แม่นแต่ว่าสุกแล้วหนูต้มให้แล้ว
ถึงว่าอยู่
แต่ต้มมันเป็นปูธรรมชาติไงยายมันต้องต้มเราดองแล้วเราก็มาต้มก่อนตำ
ดองปูมาแล้ว
อืม
อืม
อืม อืม น้ำตำเป็นตาแซ่บเนาะ
อืม บ่ได้เดี๋ยวหอยจิ้มน้ำตำแซ่บคัก
อืม
พู้นน่ะโอ๊ยเนาะเด็กน้อย
อืม
แม่นปูนาดองนี่
แม่นยายแซ่บ
แซ่บกินว่าหั้นแซ่บเพราะว่าถามว่าสุกไปน่ะ
อืมสุกแล้ว แล้วต้มก่อนเอามาตำ อืม พี่น้องน้ำลายแตกนะมีแม่เพิ่น
แซ่บ
อืม เบิ่งพี่น้องเบิ่ง โอ้ย หลานก็มาให้กำลังใจทั้งหลานทั้งหมา พี่ขาวเป็นพี่เลี้ยงแล้ว อืม อืม
อืม
อืม เปิดยายสองตัวเลยเด้
โอ้โอ้กินกับยายไหม
<laughs> กินกับยายไหม
โอ๊ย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 เอาไหม
เออเอาให้ยายกินคำนี้ไงอ่ะเจ๊แม่เจ๊แม่อืมไปแล้วมาที่นี่ครับ
อืมอืม ไปแล้ว
อืม เอาพี่น้อง
ดื้อ
นี่
มามา
อืม
ค้อน
นี่แหละพี่น้อง เดี๋ยวให้แม่เพิ่นกินต่อหลังไมค์จ้ะเออ
กินหลังไหม โอ๊ยตาย <laughs> มาสอดจะมาสดตำพุงน้ำยาย
เออ หนูกินไม่ได้หรอกลูก
เอาสดดู
สวัสดีจ้า
อืม